ตะกี้นี้เราได้พูดกันถึงเรื่องเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อมันมีหลายชนิด เปลี่ยนเสื้อดีเป็นเสื้อขาดก็มี <laughs> ระวังให้ดีนะ เปลี่ยนเสื้อคนเอาเสื้อสัตว์มาใส่ก็มี นั่นระวัง เช่นเรานั่งอยู่เวลานี้นะสมมตินะมันจะน่าขยะแขยงไหม เรานั่งเวลานี้เราใส่เสื้อมนุษย์ เดี๋ยวไปเอาเสื้อหมามาใส่เขาแล้วยุ่งนั่นนี่ เราต้องคิด การพูดเช่นนี้กรุณาอย่าถือว่าเป็นการต่ำ เป็นความต่ำเป็นเรื่องความจริงที่เอามาเทียบเคียงให้ทราบว่าความสูงความต่ำเกิดจากความดีและชั่วที่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันภายในจิตใจของสัตว์โลก เราจึงต้องเทียบให้ฟัง นี่เราเทียบใกล้ๆนี่มันก็น่าขยะแขยงแล้วเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าหากว่าเรา ประมาทในตัวเอง เคยสูงแล้วมันจะต่ำลงไปได้เคยดีแล้วมันชั่วลงไปได้นะ ฉะนั้นเราพยายามที่จะให้ ดียิ่งกว่านี้ขึ้นไปโดยลำดับถ้าเปลี่ยนเสื้อก็เปลี่ยนเสื้อที่ ราคาเท่านี้ขึ้นราคาเท่านั้น เสื้อ คุณภาพของมันเป็นอย่างนี้แล้วเลื่อนคุณภาพมันโดยลำดับดับตามคุณภาพของจิตเราที่ดี มากน้อยนั่นแหละคุณธรรม คุณภาพคุณธรรม ที่มีอยู่ภายในจิตใจนั่นแหละ เป็นเหตุที่จะทำให้เปลี่ยน สภาพ ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าหากว่าคุณธรรมไม่ค่อยมี มันก็เป็นปาปธรรมนั่น พอแทรกอยู่ภายในจิตก็เปลี่ยนลงไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนเสื้อดีเป็นเสื้อขาดไปแหละ เปลี่ยนเสื้อคนเป็นเสื้อสัตว์ เป็นเสื้อเปรตเสื้อผีเป็นไปได้หมด จิตดวงนี้เป็นของไม่แน่นอนเพราะมีเครื่องหมุน จิตให้เป็นไปในแง่ต่างๆได้เครื่องหมุนอันนั้น ส่วนมากมันก็เป็นความชั่วนั่นเอง ที่หมุนให้เป็นทางต่ำไม่มีทางดีที่จะพาหมุนให้เป็นทางต่ำเลย มีแต่ทางชั่วทั้งนั้น แล้วเรามักจะคล้อยตาม สิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ไม่ดี แต่เราไม่ปรารถนาความชั่วแต่ความคล้อยตามของเรามันบอกอย่างชัดเจน เราควรจะ สังเกตตอนนี้ระมัดระวังตอนนี้ให้ดี การปฏิบัติใดก็ตามในโลกนี้งานใดก็ตามในโลกนี้ ไม่เหมือนงานคือการปฏิบัติต่อจิตใจซึ่งเป็นงานละเอียดละออและรวดเร็วที่สุด มองไม่ทัน รู้ไม่ทันทั้งๆที่ตัวจิตก็เป็นตัวรู้เป็นตัวปรุง แต่ที่ว่ารู้ไม่ทัน คือสติรู้ไม่ทัน สติแล้วต้องผลิตขึ้นมาต้องพยายามอบรม พยายามตั้งสติตั้งท่าตั้งทาง เช่นเดียวกับเราเดินไปในสถานที่ไม่ปลอดภัย เช่นเป็นขวากเป็นหนามเป็นต้นเราต้องระมัดระวังความระมัดระวัง ตั้งจิตตั้งใจเดินตั้งจิตตั้งใจระมัดระวังนั่นแหละท่านเรียกสติ เช่นเราระวังจิตไม่ให้คิดไปในแง่ต่างๆซึ่งเป็นทางไม่ดี ขัดกับ ความต้องการของเราที่จะให้จิตมีความสงบในเวลาภาวนาเป็นต้น อย่างนี้ ความระมัดระวังเช่นนี้ท่านเรียกว่าสติ เราพยายามระวังเสมอพยายามอบรมความระวังนี้ให้มากขึ้น คือความระวังเรื่อยๆมันก็เป็นความเคยชินภายในตัวเองแล้วก็ค่อย รู้เรื่องรู้ราว มีสติเป็นพื้นขึ้นมาโดยลำดับจนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญาขึ้นได้จากสติที่ล้มลุกคลุกคลานจากปัญญาที่ล้มลุกคลุกคลานนี่แหละ จึงสอนให้ อบรมจึงสอนให้บำรุง สติโดยลำดับ นี่พวกเรามันอยู่ในฐานะ ที่จะต้องเปลี่ยนเสื้ออย่างที่ว่านั้น เพราะกฎบังคับมันมีอยู่ภายในใจ แม้ตัวเองจะไม่รู้ก็ตามกฎอันนี้เป็นสิ่งที่ลึกลับเกินกว่าความรู้ของตนจะสามารถรู้เห็นเรื่องของตัวเองได้ พอมีท่าน ผู้สามารถรู้ได้เป็นพระองค์แรกก็คือพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ท่าน เหล่านี้ไม่ต้องสงสัย ว่าท่านจะไม่ทราบสิ่งลึกลับเหล่านี้ ถ้าท่านไม่ทราบ ท่านก็ถอดถอนแก้ไขไม่ได้ สิ่งลึกลับนี้จะเป็นความลึกลับเฉพาะ สติปัญญาที่ยังไม่สามารถเท่านั้น แต่ถ้าสติปัญญาสามารถแล้วเปิดเผยขึ้นมาหมดไม่มีอะไรเหลือขึ้นชื่อว่าสมมุติภายในจิตใจแล้วจะต้องถูกปัญญารื้อถอนขึ้นมาจนหมดสิ้น แล้วพ้นจากความสมมุติท่านก็เรียกว่าวิมุตตินี่ นั่นแหละความจริงทั้งหลายที่มันมีอยู่ภายในจิตใจของเรานี้ ไม่ว่าส่วนดีส่วนชั่วมันเป็นความจริงแต่ละอย่างละอย่างด้วยกัน แต่เราไม่สามารถที่จะทราบ สิ่งลึกลับที่มีอยู่ภายในตัวของเรา จึงเป็นเหตุให้เกิดความประมาทนอนใจ ไม่ระมัดระวัง โดยเข้าใจว่าสิ่งนั้นไม่มีบ้างทั้งๆที่ท่านผู้รู้ท่านก็บอกว่ามี สิ่งนั้นเป็นภัยเราเข้าใจมันเป็นภัยบ้างทั้งๆที่สิ่งนั้นเป็นภัยมีอยู่ภายในใจของเราด้วยนี่ มันทำให้ประมาท นอนใจ แล้วเกิดแล้วเป็นความไม่สนใจด้วย และเป็นความเข้าใจดียิ่งกว่าท่านผู้รู้อีกด้วย เรารู้เข้าใจว่าเรารู้ดียิ่งกว่าท่านผู้รู้อีกด้วยทั้งๆที่โง่ที่สุดแน่ มันก็อยู่กับคนโง่นี่แหละที่อวดตนว่าฉลาด ผู้ที่ฉลาดจริงๆแล้วท่านไม่อวด คนโง่มักอวดฉลาดเสมอไม่ว่าใครๆมักอวด นี้เรา พูดในเรื่องของธรรม หากว่าเราไม่มีความหยิ่ง ภายในจิตใจของเรา ยังไงก็ไปไม่พ้นที่เราจะต้องทราบตามความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนตั้งแต่ขั้นหยาบจนถึงขั้นละเอียดและขั้นละเอียดสุด เพราะนำสิ่งที่มี ที่จริงอยู่ภายในใจของสัตว์ทั้งนั้นออกมาแสดงให้สัตว์โลกทั้งหลายได้รู้ได้เห็นได้ดู ไม่ใช่เอามาจากที่อื่นใด เพราะธรรมะพระพุทธเจ้าที่สอนนี้ไม่ใช่สอนเรื่องปลอมๆพระพุทธเจ้าไม่ได้รู้เรื่อง แบบปลอมๆจะมาสอนโลกแบบหลอกลวงได้อย่างไร ปฏิบัติก็จริง รู้ก็จริง สิ่งที่รู้สิ่งที่ละก็เป็นของที่มีจริงและรู้ได้จริงละได้จริงนั่น จึงต้องมาสอนด้วยความจริงทั้งนั้น สอนโลก สอนพวกเราก็นำเรื่องของพวกเราออกมาสอนเรา แม้จะยกเรื่องของผู้ใดขึ้นมาสอนก็ตามเรื่องนั้น เป็นอย่างเดียวกันเป็นความโลภนี่ พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงถึงเรื่องความโลภความโกรธความหลงท่านจะแสดงเรื่องของบุคคลใดก็ตามก็คือเรื่องของเรานั่นแหละสำหรับเราผู้ตั้งใจจะศึกษาเพื่อถอดเพื่อถอนเพื่อส่งเสริม สิ่งเหล่านั้นเป็นของที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราด้วยกันทั้งนั้น ไม่เช่นนั้นพระพุทธเจ้าสอนโลก ถ้าไม่ได้มุ่งต่อผู้หนึ่งผู้ใด ผู้ที่ไม่ได้มุ่งไม่ได้ถูกมุ่งนั้นก็จะไม่ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานอะไรได้เลย หากจะสำเร็จก็หรือได้ผลได้ประโยชน์ก็จะได้เฉพาะผู้ที่พระองค์มุ่งเรายกตัวอย่างอย่างนี้ แต่นี่ทำไม เวลาประทานพระโอวาทแต่ละครั้งละครั้งปรากฏว่าได้รับผลประโยชน์ตลอดถึงบรรลุมรรคผลนิพพานมีจำนวนมากมายก่ายกองเพราะเหตุไรจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะเรื่องความจริงเหมือนกัน แสดงเรื่องความจริงออกมาเป็นกลางๆเท่านั้นใครก็โอปนยิโก คือน้อมเข้าไปสู่ตัวท่านพูดถึงเรื่องโลภความโลภของเราก็มีเนี่ย พูดถึงความโกรธความหลงต่างคนต่างมี พูดถึงเรื่อง ละความโลภความโกรธความหลงต่างคนก็ต่างพยายามละแน่ เพราะเทศให้รู้สอนให้รู้ต่างคนต่างมีความรู้อยู่แล้ว แล้วก็สนใจฟังด้วยทำไมจะไม่รู้นั่น ธรรมะเหมือนกันกิเลสอาสวะเหมือนกันพระพุทธเจ้าประทาน ให้แก่ผู้ใดก็ตาม บรรดาผู้มีความสนใจที่จะ หวังผลหวังประโยชน์จากการฟัง ก็ต้องได้รับเหมือนกัน ถ้าเราจะ เสาะแสวงดูโทษ ซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเรา เราก็ควรจะทราบได้อย่างชัดเจน ทำไมจะไม่ทราบ ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนหรือตำหนิติเตียน นั่นมีอยู่กับใครถ้าไม่อยู่กับพวกเราที่มีกิเลสนี้นั่น แต่เมื่ออยู่กับพวกเราแล้วเราทำไมว่าไม่ทราบ ว่าอันใดเป็นกิเลส ถ้าทราบว่าอันนั้นเป็นกิเลสกิเลสเป็นภัยเนี่ย ก็จะต้องมีความกลัวมีความขยะแขยง เมื่อท่านสอนวิธีละก็จะต้องรีบนำมาปฏิบัติต่อสิ่งนั้น แล้วได้ผลขึ้นมาโดยลำดับนี้ประการหนึ่ง ประการหนึ่งสิ่งที่มีอยู่ในตนก็ให้ท่านสอน ถ้าไม่โง่จะให้ท่านสอนทำไมมันมีด้วยกันทุกคน สติปัญญาก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่ไม่ทราบนี่แหละท่านจึงเราเรียกว่าพวกเรามันโง่ เหยียบย่ำไปมาอยู่กับความจริงทั้งหลายก็ไม่ทราบ พยายาม เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อเรื่อยๆเอาจนกระทั่งถึงเสื้อทันสมัยเลยไม่ต้องไปหามาจากเมืองนอกเมืองนาที่ไหนกัน สิ่งใดส่วนมากถ้าว่าเป็นทันสมัยแล้วก็จะต้องออกมาจากเมืองเขาหมด เมืองเราไม่มี เพราะเหตุไรถึงไม่มี น่าคิดอยู่มากอันนี้ สติปัญญาเราก็พอมี มือเท้าเราก็พอมี ทำไมมันถึงไม่ทันสมัย มันไม่ทันที่หัวใจของกิเลสนั่นเอง นะ พูดง่ายๆอย่างนี้ ถ้าจะพิจารณาตามเหตุตามผลเลยแล้ว มันทันด้วยกันเนี่ย อ้าวดีย่นเข้ามาภายในอีก เพื่อให้ทันสมัยนั่นคืออะไร เปลี่ยนเรื่อยๆด้วยสติปัญญาคือเปลี่ยนอารมณ์ส่วนหยาบด้วย อุบายวิธี แห่งการพิจารณา เราจะทราบภายในจิตใจของเราโดยลำดับ ครั้งแรกที่ยังไม่เคยอบรมไม่เคยปฏิบัติศึกษาศาสนาเลยจิตใจของเราเป็นยังไง พูดไม่ถูกเพราะเราไม่สนใจ พอได้ปฏิบัติศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งคือการอบรมภาวนา จิตทั้งๆที่เคยคิดเคยปรุงเรื่องราวอยู่ตลอดเวลาแต่ก่อนเราไม่ค่อยจะสนใจว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษแต่พอมาฝึกหัดอบรมภาวนา ชักจะทราบขึ้นมาโดยลำดับนี่วันนี้จิตชักยุ่งหนัก แต่ก่อนมันก็ยุ่งอยู่แล้วแต่เราไม่ทราบแต่พอมาปฏิบัติภาวนาชักยุ่งนะ จิตชักยุ่งแล้วจิตกระทบกระเทือนอะไรได้เร็ว อะไรมาสัมผัสคอยแต่กระทบกระเทือน คือแต่ก่อนขออภัยมันเป็นหลังหมีมันดำหมดมันไม่รู้อะไรมาถูกมันก็ดำไปด้วยกันไปหมด มันดำไม่เต็มที่อะไรมาถูกมันก็ดำไปหมดแต่พอมันมี ด่างๆดาวๆบ้างอะไรมาถูกมันก็พอทราบนี่ เวลาเราอบรม กับไม่เคยอบรมเลยนั่นน่ะมันผิดกันอะไรมากระทบกระเทือนมันก็เป็นอันเดียวกันหมด ทีนี้พอจิตเราได้รับการอบรมบ้างแล้วมีความสงบเยือกเย็นบ้าง เมื่อมีสิ่งมาสัมผัสมากระทบกระเทือนบ้างมันรู้ได้เร็ว แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าความรู้ได้เร็วนี้เกิดเพราะการอบรมเป็นขึ้นมาเพราะการอบรม เราก็มาคิดว่าโอ้แต่ก่อนเราไม่ภาวนาก็ไม่เห็นเป็นอะไรพอภาวนาในจิตชักเป็นนั่นชักเป็นนี่ ชักรู้นั่นรู้นี่กระทบกระเทือนได้เร็ว ความจริงความรับรู้ของเรา มัน คล่องแคล่วขึ้นมา สติมีพอจะทราบเรื่องความรับรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็ค่อยทราบเป็นลำดับ ยิ่งจิตมีความสงบเยือกเย็น โดยลำดับลำดับและจนกระทั่งเป็นประจำแล้วอะไรมาผ่านผิดปกติแห่งความสงบ จะทราบทันทีทันทีและพยายามแก้ไขและทราบทั้งสาเหตุด้วย ว่าวันนี้จิตไม่ค่อยสะดวกเป็นเพราะเหตุนั้นเหตุนั้นนะ นี่คือความระมัดระวังนี่คือเรื่องสติ ที่เราเคยอบรมมาเรื่อยๆจนมีสติให้ทราบเรื่องของตัวเอง แม้ที่สุดความเคลื่อนไหวของตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ทราบอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาสัมผัสจิตของเรานำสิ่งเหล่านั้นมาครุ่นคิดต่างๆจนเกิดเป็นอารมณ์ขึ้นมาใจก็ทราบว่าวันนี้ใจไม่สะดวกใจมีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์สิ่งนี้เป็นอารมณ์ก็ทราบนะ ความทราบเช่นนี้แหละ เป็นสักขีพยานหนึ่งแห่งการปฏิบัติของเรา ที่จะทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ให้มันทราบได้รวดเร็วยิ่งกว่านี้และแก้กันได้อย่างรวดเร็ว เพียงขั้นความสงบของจิตมันก็ทราบแล้ว พูดถึงขั้นปัญญานั้นยิ่งรวดเร็ว อะไรจะมีความสวยงามยิ่งกว่าจิต จะสง่าผ่าเผยยิ่งกว่าจิต จะมีคุณค่ายิ่งกว่าจิต จะเป็นธรรมชาติที่อัศจรรย์ยิ่งกว่าจิต ไม่มีในโลกทั้งสามนี้ อยู่ในซึ่งสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในวิสัยของเราที่จะรับทราบด้วยความสัมผัสจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ตาม จะไม่เหมือน ที่จิตสัมผัสเรื่องของตัวเองรู้เรื่องของตัวเอง จาก ผลแห่งการชำระมาโดยลำดับแล้ว จะปรากฏมีความสง่าผ่าเผยมีความสงบเยือกเย็นมีความผ่องใส เป็นสิ่งที่ไม่จืดจางด้วย ทำให้มี ความละเอียดละออมีความอะไร พูดไม่ถูก มีความดูดดื่มในความสง่าผ่าเผยในความผ่องใสในความสงบสุขของตนไปเรื่อยๆนี่ เพียงเท่านี้เราก็ทราบพอทราบได้แล้วว่า รสแห่งธรรมคือความสงบนี้เหนือรสทั้งหลายอยู่แล้ว แต่ยิ่งได้มีการชำระขึ้นไปโดยลำดับ ความผ่องใสนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยเปลี่ยนขึ้นสูงเรื่อยๆ เหมือนกับเราเปลี่ยนเสื้อขึ้นเป็นเสื้อทันสมัยนั่นเอง เปลี่ยนเรื่อยๆไปอย่างนั้น ความสง่าผ่าเผยก็เปลี่ยนอาการเข้าไปอีกเป็นความละเอียดเข้าไปอีก ที่พูดถึงว่าสวยงามก็เปลี่ยนไปตามๆกันหมดจนกระทั่งถึงความอัศจรรย์อัศจรรย์ก็เปลี่ยน อัศจรรย์แค่นี้อัศจรรย์แค่นั้นแปลกประหลาดแค่นี้แปลกประหลาดแค่นั้นในขั้นของจิต จนกระทั่งถึงเป็นความอัศจรรย์ยิ่งเลยสมมุติทั้งหลายไปเลย นั่นความอัศจรรย์อันนั้นเป็นความอัศจรรย์นอกสมมุติอีกเพียงความขั้นอัศจรรย์ในสมมุติมันก็ยิ่งกว่า ความอัศจรรย์ทั้งหลายในโลกนี้แล้ว ฉะนั้นเราควรจะทราบว่าสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด ในโลกนี้ก็คือความรู้และใจของเรา ควรจะรับการเหลียวแหล เช่นเดียวกับกิจการหรือวัตถุสมบัติอื่นๆนี่อย่างน้อย และยิ่งอยู่ในวัยเราที่จะต้อง ทราบจากผลแห่งการบวกลบความเป็นมาของเราและเป็นไปข้างหน้าด้วยแล้ว ก็ยิ่งจะ ให้เกิดความสนใจต่อสมบัติ คือใจนี้มากขึ้น แล้วเกิดความสนใจ ทั้งการประพฤติปฏิบัติการรักษาตัวเอง การอบรมตัวเอง ให้มีน้ำหนักมากขึ้นโดยลำดับลำดับยิ่งกว่างานอื่นใดที่เคยผ่านมาแล้ว นี่ชื่อว่าเราจะพยายาม สร้างสมบัติอันนี้ให้เด่นหรือพยายามจะ ส่งเสริมสมบัติอันนี้ให้เด่นขึ้นมา ให้เป็นที่ได้ชมให้เป็นที่น่าชมภายในจิตใจของเรา ชมอยู่ในปัจจุบันขณะปฏิบัติขณะยังมีชีวิตอยู่เราก็ได้ชม ความรู้ความเด่นความสงบเย็นใจความแปลกประหลาดความอัศจรรย์อยู่ภายในใจดวงเดียวนี้ เวลาจะเป็นจะตายเราคิดไปก็ไม่เดือดร้อน เพราะอันนี้เองเป็นตัวประกันแห่งการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ ไปสู่ภพใดแดนใดหรืออยู่สถานที่ใดจะได้เสวยผลเช่นไรก็บอกอยู่แล้ว ในผลซึ่งขณะที่รับอยู่รู้อยู่เวลานี้เนี่ยอยู่กับอันนี้ทราบแล้ว ไม่เดือดร้อนไม่เสียใจ เพียงเท่านี้ก็เรียกว่าเราได้ความมั่นใจ สมบัตินี้เป็นที่แน่ใจ สมบัตินี้ไม่หลอกลวงสมบัติชิ้นนี้เป็นสมบัติที่ติดตัวคือติดกับใจ ไม่เหมือนสมบัติอื่นๆซึ่งมีความดีใจในขณะนี้แล้วก็เสียใจในขณะต่อไป คือต้องมีการพลัดพรากจากสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างท่านว่ายัมปิฉังนรปฏิตัมปิทุกขัง ถ้าปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์เนี่ย ได้มาแล้วก็เวลาพลัดพรากจากกันก็เป็นทุกข์อีก แต่ สมบัติที่ว่านี้ไม่เป็นเช่นนั้น ตรงกันข้าม แนบกับตัวไปเลย เนี่ยที่ว่าสมบัติ ที่พระพุทธเจ้า ทรงประทานโอวาทแก่ บรรดาสัตว์ก็เพื่อจะ ให้นำโอวาทนั้นๆเข้ามาปฏิบัติ ต่อจิตใจที่เป็นสมบัติสำคัญนี้ ให้เด่นขึ้นภายในตัวเอง แล้วให้ได้เป็นเจ้าของสมบัติอันนี้ แล้วจะเป็นที่ภาคภูมิภายในจิตใจ ทั้งปัจจุบันคือเป็นอยู่ เวลานี้และอนาคตที่จะเปลี่ยนสภาพนี้ไปสู่ ภพหน้า จิตนี้จะไปอย่างสง่าผ่าเผย ไปอย่างมีเหตุมีผลมีธรรมเป็นเครื่องบำรุงรักษา ดังที่ท่านสอนไว้ว่า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ผู้ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมธรรมที่ไหนมารักษาเรา เอาเราคิดดูตรงนี้ ธรรมในคัมภีร์นั่นเหรอ ธรรมในหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้เหรอเราเรียนธรรมมาจากนั้นมาปฏิบัติตัวเอง จนปรากฏผลขึ้นมาจากการปฏิบัติตัวเองเพราะได้ศึกษาจากธรรมในตำรับตำรานั้นธรรมอันนี้แหละที่ปรากฏ เป็นผลขึ้นมาจากการปฏิบัติของเราประจักษ์อยู่ภายในใจนี่แหละ เป็นธรรมที่รักษาผู้ปฏิบัติคือเราเอง ไม่ตกไปในที่ชั่วคำว่าชั่วคือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ไม่ตกไปในสู่สิ่งไม่พึงปรารถนานั้น แต่จะเป็นไปตามเหตุตามผลแห่งความดีของเราที่ได้ปฏิบัติมาแล้ว นี้เท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น สมบัติอันนี้อยู่กับเรา พยายาม ส่งเสริมสมบัติอันนี้ให้ได้ประจักษ์อย่างน้อยให้เป็นความเย็นใจเถอะ อันนี้เป็นที่แน่ใจที่สุด เป็นที่ตายใจได้จริงๆ เพียงจิตใจมีความสงบเท่านั้นก็ปรากฏเป็นความเย็นใจขึ้นมาแล้วเป็นหลักขึ้นมาอันหนึ่ง ในพยายามอบรมขึ้นเรื่อยๆความสงบนั้นมีเป็นรากเป็นฐานมีความมั่นคงและละเอียดละออก็เป็นลำดับดับยิ่งเป็นความมั่นใจสำหรับผู้ปฏิบัตินั้นๆเอาเพราะฉะนั้นพิจารณาทางด้านปัญญา เพื่อจะเบิก สิ่งที่ปกคลุมหุ้มห่อภายในจิตใจนี้ออก อะไรมาปกคลุม ก็ความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญผิดของตนเองนั่นแหละ กลับมาเป็นภัยแก่ตัวเองมาปกคลุมจิตใจซะเอง ความสำคัญมั่นหมายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เพราะไม่รู้ในสิ่งใด จึงต้องยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ท่านก็แสดงออกไปเรื่องภายนอกก็มากมายก่ายกองรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเนี่ย นี่พูดกว้างๆนะนี่รูปอะไร แล้วแยกขยายออกไปเต็มโลกเต็มสงสารรูปหญิงรูปชายรูปพัสดุสิ่งของสมบัติเงินทองนั้นเรียกว่ารูปทั้งนั้น เสียงอะไรเอาว่ากันไปนี่เหล่านี้แหละ ที่จิตไปสำคัญมั่นหมายกับสิ่งเหล่านี้ แล้วสร้างความปิดบังให้ตัวเองโดยไม่รู้สึกตัว ความสำคัญนี้แลมาปกคลุมหุ้มห่อจิตใจให้มืดมิดปิดตาไม่ทราบความจริงทั้ง กับของสิ่งเหล่านั้น เพราะไม่ทราบความจริงของจิตที่ไปหลอกลวงตัวเองนี้นี่ ท่านจึงสอนให้พิจารณาภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้น ด้วยสติปัญญานี่ก็เป็นปัญญา ขั้นหนึ่ง ที่จะถอนตัวออกมาจากสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ย้อนเข้ามา ถึงสิ่งสำคัญที่ติดแนบอยู่กับตัวของเราที่เราถือว่าเรามาตั้งแต่วันเกิด ผมก็ของเรา ผมก็เราขนก็เราเล็บก็เรา ฟันก็เรา เนื้อหนังกระดูกทุกสิ่งทุกชิ้น ภายในร่างกายนี้ ว่าเป็นเรา และเป็นของเรานี่ อันนี้เป็นสิ่งที่ติดแนบมากทีเดียว ติดกับใจจนแยกกันไม่ออกถ้าไม่แยกด้วยสติปัญญาดัง ที่อธิบายอยู่เวลานี้ ท่านเรียกว่าปัญญา เพราะจะมาแยกแยะ เพียงรูปนะนี่ ที่รวมแล้วเป็นกายนี่ มันก็ติดฝังกับใจแล้วเป็นอันเดียวกับใจ ใจกับนี่ว่าเป็นเราเราก็เป็นใจใจเป็นอันนี้อ่ะมันเป็นอันเดียวกันหมดเรียกว่าเราโดยความรู้สึกภายในจิตใจของสามัญชนทั่วๆไปเป็นอย่างนั้น เวทนาคือความสุขก็ตามความทุกข์ก็ตามเฉยๆก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นทางร่างกายก็ดี ทางใจก็ดีจะถือเป็นเราถือเป็นของเรา ของเราทั้งนั้นอีกนี่ เราเป็นทุกข์ ทุกข์เป็นเรายุ่งไปหมด เราเป็นสุขสุขเป็นเรา อะไรแล้วก็เป็นเรา สัญญาความจำก็เราจำ อะไรก็เราจำความจำเป็นของเราเนี่ยทางสิสังขารก็เราคิดเราปรุงดีชั่วก็เป็นเรา คิดจนยุ่งจนแทบล้มแทบตายเพราะความคิดมันก่อกวนวุ่นวายก็ยังว่าเป็นเรานั่นเห็นไหมล่ะ มันหลงอย่างนี้เอง วิญญาณรับทราบอะไรเป็นเราทั้งหมดได้ยินอะไรแล้วเราได้ยิน ถือเอาคำว่าได้ยินนั่นเป็นของเราเข้ามาอีก มากองอยู่ภายในจิตจิตจึงแย่อะไรก็ขนเข้ามาอะไรขนเข้ามาจอมปลอมเท่าไรก็ขนเข้ามาให้จิตแบกจิตรับจิตหาม วุ่นไปหมด แล้วจะไม่ทุกข์ยังไง นี่แหละสิ่งปิดบังจิตใจ สิ่งกดขี่บังคับสิ่งทับถมจิตใจ สิ่งเสียดแทงจิตใจคือความหลงของใจเอง ไปกว้านสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเป็นภัยแก่ตัวเองเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ปัญญาเป็นผู้บุกเบิก หรือเป็นผู้แยกแยะให้เห็นตามความจริง รูปรูปังอนิจจังนั่นพอจะแยกนะมันไม่เที่ยง รูปังอนัตตาเอาสรุปไปถึงอนัตตาเลย อนิจจังก็ ทุกขังมันก็ทุกข์ก็เห็นกันอยู่แล้วอนัตตาถือเอาเป็นตนที่ไหน ฟังแต่ว่าอนัตอนัตตาอนัตตาอนัตมันไม่ใช่ทั้งนั้น เรายังจะฝืนความไม่ใช่ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอยู่หรือนี่ปัญญาใช้อย่างนั้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงแท้ๆทำไมจะไม่เชื่อพระพุทธเจ้ารูปังอนัตตานะ เรานี่ก็ถือว่าเป็นอัตตาอัตตาเป็นตัวเป็นตนอยู่หรือท่านผู้รู้แท้ๆเป็นผู้สอนเราทำไมเราไม่เชื่อ เรากล่าวพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิไปทำไม เมื่อเราไม่เชื่อคำว่า รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณอนัตตาเป็นอนัตตาทั้งสิ้นนี่ เรายังจะถือว่านี้เป็นเราเป็นของเราอยู่แล้วเราจะเชื่อพระพุทธเจ้า ไปทำไม เรากล่าวถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ มีความหมายอะไร ถ้าเรายังไม่เชื่อความจริงคือธรรมที่พระองค์ประทานไว้นี้ว่าเป็นความจริงตามที่ประทานไว้ เพื่อจะละความจอมปลอมของตนเอง ให้เห็นตามความจริงดังท่านว่านี่แหละเรียกว่าปัญญา แยกแยะอย่างนี้ พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นในความเห็นเราว่าอย่างนี้เอาแยกลงไปให้เห็นตามความจริง อนัตตาอนัตตาปฏิเสธตลอดเวลา ถ้าเป็นภาษาของเราก็เรียกว่าตีข้อมือไว้เดี๋ยวมันเอื้อมไปจับนู่นเอื้อมไปจับนี่ท่านตีข้อมือไว้อย่าไปจับอย่าไปแตะต้องไฟไฟว่างั้นรูปังอนัตตาอย่าไปยุ่ง เวทนาอนัตตาอย่ายุ่งสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณอนัตตาอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งนะนี่เป็นไฟทั้งนั้นนี่แหละพวกนี้พวกเผาตัวเองรู้ไหม มันเคยเผาเรามานานเท่าไหร่แล้วเราถือว่าเป็นเราเป็นของเรานี่พิจารณามันชัดเจนให้ปล่อยตามความจริงของมัน มันจะสุขก็ให้รู้ตามความจริงของมันสุขเกิดขึ้นสุขดับไปสุขเป็นไตรลักษณ์แน่ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ดับไปทุกข์เป็นไตรลักษณ์แน่รูปเป็นไตรลักษณ์สัญญาเป็นไตรลักษณ์สังขารเป็นไตรลักษณ์วิญญาณเป็นไตรลักษณ์ให้เห็นว่าเป็นไตรลักษณ์เป็นความจริงอันหนึ่งอันหนึ่ง ให้รู้แล้วถอนตัวเข้ามาอยู่เป็นอิสระอย่าไปยุ่งอย่าไปแบกไปหาม นี่เรียกว่าปัญญา ค้นดูให้มันชัดเจน เมื่อมันพิจารณาสิ่งเหล่านี้รอบตัวหมดแล้วมันไม่ไปไหนมันจะหมุนติ้วเข้าไปสู่จิตตัวลุ่มหลงสำคัญนั่นแหละนั่นละบ่อแห่งอวิชชาบ่อแห่งความเกิด บ่อแห่งความเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนแสงเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนอยู่ที่ตรงจิตนั่นแหละ เอา สติปัญญาค้นเข้าไป ทำลายมัน พลังของวิชามันอยู่ที่จิตฝังอยู่ที่จิตแยกออกไปหมด แล้วโดยสติปัญญาทางฝ่ายขันธ์ ย้อนเข้าไปถึงอวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาปัจจยาจริงๆมันมาจากไหนใครเป็นอวิชชา ถ้าไม่ใช่ผู้ที่รู้ซึ่งเต็มไปด้วยความหลง ฝังอยู่ภายในตัวเองนั้นนี่ปัญญาสอดแทรกเข้าไปพิจารณาเข้าไป ให้เห็น ธรรมชาติอันนี้คืออะไร มันก็ไตรลักษณ์ดีๆนั่นเองตัวกิเลสตัณหาวิชาก็ดีจะเป็นอะไร ฮะ นั่นแหละท่านพิจารณาตรงนี้ตอนนี้เรียกว่าพิจารณาจิตเป็นไตรลักษณ์เช่นเดียวกันไม่ผิด ถ้าจะถือว่าเป็นตนแล้วอ้าวเรากินปลาทั้งก้างแล้วฮะ กินไก่ทั้งกระดูกจะว่าไงกินข้าวทั้งเปลือกแล้วนี่ แล้วไม่เอาออกก็ไม่เลือก ที่ว่าจิตเป็นไตรลักษณ์ในตอนนั้นคือจิตมีสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์ ครอบงำอยู่นั้นเราจะถือว่าจิตเป็นตนในขณะนั้นมันถือไม่ได้เพราะต้องพิจารณาตรงนั้นให้มันเห็นความจริงของไตรลักษณ์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตเราเห็นแต่ความแต่ไตรลักษณ์ที่มีอยู่ตามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่เราไปเห็นไตรลักษณ์คือธรรมชาติอันละเอียดมากแห่งสมมุติมันฝังอยู่ภายในจิตจึงต้องพิจารณาจิต เช่นเดียวกับพิจารณาอาการทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้เป็นไตรลักษณ์เช่นเดียวกันดูให้มันจริงด้วยสติปัญญาสิ่งที่มันไม่ทนทานอยู่ได้ด้วยอำนาจของปัญญาเป็นผู้ ทำลายมันจะสลายตัวลงไปจะ แตกกระจายลงไปสิ่งใดที่เป็นความจริงโดยธรรมชาติตัวเองแล้วสิ่งนั้นจะคงอยู่ เช่นผู้รู้ เมื่อสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลาย สลายตัวลงไปแล้วผู้รู้นี้จะทรงตัวอยู่กลายเป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์ขึ้นมาผู้นี้ไม่ชิบหายผู้นี้ไม่เป็นไตรลักษณ์นาน ไตรลักษณ์หมดปัญหา ในขณะที่กิเลสอาสวะทั้งหมด สิ้นสุดไปจากใจ คำว่าไตรลักษณ์ภายในใจจึงหมดไป เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาภายนอกก็ตามภายในก็ตามตามรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ตามหมดปัญหาไปหมด เมื่อจิตได้พ้นจาก สมมุติแล้วอะไรๆก็ เป็นความจริงไปหมดไม่มีอะไรเป็นปัญหาต่อใจเลยเพราะใจไม่สร้างปัญหาขึ้นใส่ตัวเอง เนื่องจากสติปัญญารู้รอบขอบคิดทัน นี่เรียกว่า เสื้อที่ทันสมัย ทันสมัยที่สุด เปลี่ยนให้เปลี่ยนตรงนี้เราไม่ต้องไปหาเปลี่ยนที่ไหนอีกเปลี่ยนตรงนี้แล้วเท่านั้นไม่ต้องไปหาตัดที่ไหนมาเย็บมาย้อมมายุ่งวุ่นวายไป เปลี่ยนเสื้อนี้ไปเปลี่ยนเสื้อนั้นเอาเสื้อตัวเดียวนี้ให้พอจ้ะ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งก็เสื้อทันสมัยอย่างยิ่งนั่นเอง นิพพานังปรมังสุญญังศูนย์ก็ศูนย์ไปเถอะขอให้ได้เสื้อทันสมัยนี้เป็นที่พอใจ พอใจไหมเอาละเทศตอนนี้เพียงเท่านี้เอวัง